เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic ตาโต เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น สีสวย พร้อมเอาไปใช้กันได้เลย ตัวสีด้านบนมีด้านมีเลกเกอร์ลอกแดดเลียนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สีเดิมๆ มีริ้วรอยบ้างครับ ก็ไม่ได้สวยกิ๊บเหมือนรถใหม่ครับ รถใช้แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ แต่โดยรวมรอบคันข้างด้านล่างนี้ยังโอเคอยู่นะครับ ยังเงางามมีแค่ด้านบนที่แดดเลียสีเดิมๆครับ ราคา สี่หมื่นสามพัน บาท เอาไปขี่ใช้งานคุ้มๆ กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายขับดีวิ่งดีนะครับ Honda Civic ตาโต คันนี้เป็นเครื่อง ดี สิบหก เอ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยครับ มีรถมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ภายในยังสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะไม่ขาด พวงมาลัยแต่ง เกียร์ออโต้ตัดแผงลายไม้ด้วย ตำหนิมีนะครับ เจ้าของแจ้งตำหนิให้เราประกอบการตัดสินใจด้วยนะครับ ก็คือกระจกหน้ามีร้าวครับ แล้วก็ภาษีขาด ตัวเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาแล้ว มีใบอินวอยซ์แต่ยังไม่ได้ลงเล่มครับ ไปแจ้งเปลี่ยนเครื่องกันตอนโอนได้ เล่มเอกสารเจ้าของมีให้ครบ ราคาต่อรองกันได้ครับ พอสมควร พอสมน้ำสมเนื้อ พิกัดดูรถอยู่อ่างทอง สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ